สวัสดีครับทุกคนผมแมมโบ้ครับ วันนี้จะมาแนะนำการดู YouTube ที่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ หลายคนคงจะ ดู YouTube ดูบอลดูฟังเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีโฆษณาคั่นขึ้นมาครับ ถ้าช่องไหนไม่มีก็ดีไป แต่ถ้าช่องไหนมีนี่มันน่าเบื่อมากใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการปิดโฆษณาบน YouTube ครับ ให้ทุกคน ไปทำ เพื่อที่ทุกคนจะได้ ฟังเพลงอย่างสบายใจ ดูหนังอย่างสบายใจนะครับ ไม่มีโฆษณามาแทรก ซึ่งเจ้าวิธีการ ปิดโฆษณาเนี่ยมันก็มีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ หรือหลายคนรู้แล้วแต่ไม่ยอมบอกต่อนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกต่อให้ทุกคน รู้ว่าการปิดโฆษณา ของ YouTube นั้น ไม่ยากครับ และไม่ต้องโหลดแอป ไม่ต้องเสียตังค์ครับ ฟรี แค่ทุกคนมี Google Chrome ครับ ซึ่งทุกเครื่องก็มีอยู่แล้ว มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นให้คนเข้าไปที่ Google Chrome ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ หน้า Google Chrome ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่ม Search นะครับ และพิมพ์คำว่า บล็อกโฆษณานะครับ บล็อกโฆษณานะครับ บางรายการ โอเค เมื่อทุกคนเปิดเสร็จแล้วให้คนกด ไปเลย ทุกคนไม่ต้องไปสนใจนะครับ หัวข้อแรกให้ดูหัวข้อที่2นะครับ บล็อกโฆษณาบางรายการ ขอ โฆษณา โฆษณาความช่วยเหลือนะครับ ให้คนจิ้มไปเลย โอเคพอมาเข้ามาสู่หน้านี้ทุกคน มันจะเป็นหน้าหลักคือบล็อกโฆษณาบางรายการนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาตรงที่ปิดโฆษณา ที่ปรับให้เหมาะกับแต่ละบุคคลนะครับ ตรงนี้นะครับ หัวข้อนี้เนาะ ให้ทุกคนจิ้มไปที่ข้อ1ครับ ไปที่การตั้งค่าโฆษณา พอถึงหน้านี้แล้วทุกคน รู้ไหมครับว่าโฆษณาทุกคนมันจะเปิดอยู่ครับผม การปรับเปลี่ยนโฆษณาในแบบของคุณมันเปิดอยู่นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดปิดนะ ตรงนี้ แล้วมันจะถามว่า ปิดการ ปรับเปลี่ยนในแบบของคุณใช่ไหม ให้ทุกคน กดปิดนะครับ แต่ในที่นี้ของผม ผมจะเปิดไว้นะครับ แต่ผมจะมาบอกให้ทุกคน ถ้าทุกคนจะดูไม่อยากดูโฆษณาให้กดปิดนะครับ แต่ของผมเลือกที่จะดูนะครับ เพราะว่าผมทำ YouTube เนาะ ผมก็ต้องดูโฆษณา <laughs> ก็ต้องเปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นของทุกคนที่ต้องการปิดให้กดปิดนะครับ จากนั้น ให้ทุกคนแบ็กกลับครับ แล้วมาที่ข้อที่ 3 ครับ การปิดการปรับเปลี่ยนโฆษณาในแบบของคุณนะครับ ให้กดที่เลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวสีน้ำเงิน มันจะมา สู่ เพิ่มในลงเดสก์ท็อปนะครับ ให้ทุกคนจิ้มที่เดสก์ท็อปครับ แล้วกดเพิ่มตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มลงในเดสก์ท็อปนะครับ แต่ผมจะไม่ปิดนะครับ เพราะว่าผมต้องการดูโฆษณา แต่ทุกคน ที่ไม่อยากดูโฆษณาให้กดตรงนี้เลยนะครับ กดปิดเลยนะครับ ซึ่ง มันก็มี วิธีการแค่นี้เองครับ มันก็ทุกคนก็จะสามารถดู YouTube ได้ โดยไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่นครับ เป็นวิธีง่ายๆ ซึ่งบางคนไม่รู้มาก่อนว่า โอ๊ย ก็มัวแต่ดูแล้วก็กดข้ามกดออกอย่างนั้นนะให้ยุ่งยากนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ไม่ต้องดูโฆษณา คั่นระหว่างดู YouTube อยู่ แล้วก็เวลาฟังเพลงอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีโฆษณาเข้ามาแทรกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ